ครับ สวัสดีกับใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สครับ โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า ครับ ก็คันนี้คันที่สองของเช้านี้นะครับ ลูกค้ารับรถมาอีกต่อหนึ่ง ก็ทีแรกจะมาเช็คระยะนะครับ ปกติรับรถมาต้องเช็คระยะอยู่แล้วครับ ทีนี้มันมีอาการอตอนเช้าสวิตช์แก๊สขึ้นเม็ดแดงนะครับ ตรวจไปตรวจมาพบหม้อต้มรั่วนะครับ นี่ครับหม้อต้มรั่วของเดิมนะครับนี่ของเก่า อันนี้ของใหม่นะครับ ใหม่กิ๊บกิ๊บนะครับ ก็ถือโอกาสลูกค้าถือโอกาสจัดโปรไปด้วยเลยครับ ใบนี้นะครับ ลด สองพัน บาทนะครับ ลูกค้าลดถึง สองพัน บาทนะครับ ลูกค้าบอกจัดเลยนะครับ เพราะว่า รถขนาดนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ รีบๆกันเข้ามานะครับ ลูกค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า ครับ สวัสดีครับ